ค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning from St. Louis, Missouri นะคะ สวยไหมคะ นั่นคือ Arch นะคะ ขึ้นไปได้นะคะ แต่ก็กลัวสุดฤทธิ์นะคะ นี่ค่ะ วิวนะคะ เช้านี้นะคะ ฉันมาทำอะไรที่นี่นะคะ ไฟเขียวแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากเสร็จธุระแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายรูปกันที่นี่ค่ะ Arch นะคะ หิวข้าวมากค่ะ ตอนนี้กรดในกระเพาะทำงานแบบคลุกคลักคลุกคลักมาก นี่ค่ะ สวยไหมคะ ไปชมนะคะ ที่จอดนะคะ เรามาขโมยที่จอดรถของ church นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มาหลายรอบแล้วค่ะ ค่ะ คือเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะเขากำลังปรับเปลี่ยนข้างใต้หมดเลยเนาะ เราก็พามาให้เห็นนี่แล้วกันค่ะ โอเคนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะนี่ก็เป็นเมืองนะคะของเซนต์หลุยส์นะคะ downtown ค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ City of Wind นะคะ นี่ค่ะความสวยงาม เดี๋ยวเราจะใช้ในการ capture ด้วยการตั้งกล้องไว้กับพื้นแล้วกันนะคะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Arch นะคะ แบบว่า แต่ขึ้นไม่ได้ค่ะ โอเคนะคะ Love you guys บ๊ายบาย คนมองว่าฉันเป็นบ้า ค่ะ ตอนนี้เราก็ขอลาไปจาก Arch เซนต์หลุยนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ Oh my gosh Oh my gosh มันจะพัดตัวเราไปไหมคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่ที่ King and I นะคะ Thai Restaurant ค่ะ เปิดแล้วค่ะ อ่าฮะจอดรถสักไกลใช่ แต่เราไม่รู้ว่าที่หน้าร้านหน้าว่างเผื่อเป็นแฮนดิแคป โอเคค่ะ เหมือนเคยมาว่ะ นี่ค่ะบรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะ แต่งร้านสวยมาก ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแฮนดิแคปจอดตรงนี้ก็จอดได้ ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราไม่รู้ ตลาดก็อยู่ข้างๆนี่เหรอ King and I Thai Cuisine นะคะ อันดับแรกควานหาพายาสลัดค่ะส้มตำค่ะ
เห็นรูปไฟหรือเปล่าเนี่ย
คอหมูย่างมีไหม
อือหือ อยากชิม
ค่ะนี่เป็นกลางวันนะจ๊ะ
คิดถึงปู
โอเคค่ะ
คิดถึงปูเมื่อคืน
ค่ะก็มาเจอคนติดตามค่ะคุณพี่ค่ะน่ารักมากร้านค่ะ King and I นะคะ ค่ะ
สวยมากคุณพิม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวยมากเลย
ก็โอเคดีใจเนอะอุตส่าห์มานั่งกินถึงนี่มาก็มาเจอคนติดตามเขาจำจีจี้ได้ด้วยเนาะคุณพี่เนาะเนาะนั่นแหละค่ะก็ สั่งไปแล้วค่ะมีอะไรบ้าง ส้มตำปลาร้า
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นต้มยำไก่หมูปิ้งค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ส้มตำ HD เลยค่ะ ยำวุ้นเส้นโอ้โหกลิ่นกระชากมากเลย ต้มค่ะ
อือหือ หอมได้ใจพี่พิม
แล้วก็หมูกลิ้งค่ะแล้วก็ข้าวสวยมาพร้อมนะคะอุ้ยตายแล้ว ขอบคุณค่ะ เพลงพริ้วมากค่ะตอนนี้มาชวนชิมกันเลยนะจ๊ะ
แซ่บค่ะขอบอกแซ่บ พี่พิมแซ่บมาก
แซ่บมากเลยเหรอ
อืม
พี่ไม่สนใจเลยนอกจากส้มตำแล้วค่ะตอนนี้ อาหารเยอะมากส้อมยังไม่ได้ใช้นะ ตะปบออกมา
จัดไปพี่พิม
มือไม้สั่น
เนี่ยหนูอยากแต่เมื่อวานเห็นไหมนะพี่พิมที่ขับ
ขอบคุณค่ะ thank you so much เรากินแฟนเพลงร้องให้ฟัง
พี่ต้องชิมต้มยำ
ตาม ตายละ
สุดยอดพี่พิมพ์นะ
อุ้ยต้มยำอ่ะ
สุดยอด
ได้ใจมาก
สมที่เรารอคอย
อร่อยค่ะ มีข้าวเหนียวจี้ไม่กินใช่ไหม
แมวพี่
เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง หมูปิ้งฉ่ำมาก บ้านเราเลยค่ะ
ขึ้นชื่อนะเนี่ย
ข้าวเหนียวอร่อยมากเหมือนเป็นข้าวเหนียวมูนเลยอ่ะ เราแค่มองตาเรายกนิ้วให้เลยค่ะแบบ
อือหือ
ต่อไปยำวุ้นเส้นค่ะ
สุดยอด
อือหือ
ได้ใจอะพี่
ไม่ได้ปลอมนะ
ได้ใจ
อร่อยจริงๆค่ะ คำนี้
The crispy one. Okay.
นี่หมูปิ้งเลิศมาก
อร่อยนะนิ่มนะ
อือฮึ ข้าวเหนียวเหมือนข้าวมูลมาด้วยแล้ว หอมอ่ะ รับเพลงอะค่ะเอายาออกมา ต้องนั่งกินกับแบบว่ามานั่งชิมกับผู้ชายเนาะ น้ำปลาร้าอร่อยมาก
Vegetarian.
ร้านเงียบเชียวตอนนี้เพลงหยุด
มาเป็นคนแรกพี่
No spicy, mild, medium, or hot?
แกคงสุดฝีมือนะบอกว่าอุ๊ย KAREN PEEM ฉันติดตามมาฉันมากินแกก็เขาก็ทำอร่อยอยู่แล้วจีจี้เคยมากินบ่อยไงคะ
อือหือมาบ่อยค่ะ
How spicy, mild, medium, or hot?
โอ้เพลงอ่ะ
Anything else?
โอเคค่ะ4 นาทีแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะแล้วบ๊ายบาย ค่ะชื่ออะไรนะคะ
ซื้อหมอนค่ะ
ค่ะที่มาค่ะทำผัดไทยมาให้ด้วยนะคะ
ค่ะทำผัดไทย
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะค่ะ
ชิมดีแบบนี้แหละ
น่ารักเชียวค่ะทำผัดไทยมาให้ทานด้วย พี่เขาชื่ออะไรนะลืมไปอีกแล้วพี่หัวสมองกับเรื่องชื่อ
หมอน
ปีหมอนนะเจ้า โอ้ย คุกไหมพี่คุกนะพี่จะลองชิมแบบสด
คุกพี่พิมอื้อหือ
อันนี้ออกผลไม้ปะ
แต่ดูน่ากินนะ
ฝรั่งเห็นเรากินคงกลัวค่ะ
อร่อย
แป๊บหนึ่ง ออกมาคุยกันต่อนะคะ พี่มณีสอนนะคะ เป็นเชฟอยู่ที่นี่ 30 ปีแล้วเนาะ อือฮะ
คนเขารู้ในเซนต์หลุยส์
อ่า <laughs> โอเคค่ะ
นานมากแล้วพี่
ตอนแรกจะให้คลุกแล้วค่ะ บอกจีจี้เอาเหลือไว้หวานๆสักอันแล้วกันเนาะไม่งั้นไฟไหม้ค่ะตอนนี้ แซ่บมากค่ะ ตายละ ว่าเถอะเราก็ไม่ได้ขับรถเข้ามาถึงลึกถึงที่นี่เข้าใจไหม
ใช่ แต่อร่อยร้านเขาเนี่ยนะ
นี่ก็จะยอมเสียเวลาค่ะ อร่อยมากผัดไทยแบบว่าเจ๋งมาก เต้าหู้ นี่คือผัดไทยจริงๆอือฮึ
บางร้านเขาไม่ใส่นะพี่เพีย
On the house มาให้ยังให้กุ้งด้วยอ่ะ ขอบคุณมากเลยเนาะ ขอบคุณจริงๆค่ะ พี่หมอน ถูกต้องแล้วเราต้องเบรกไว้อันหนึ่งที่ไม่เผ็ด
อือฮึ
ตามอัพ กินไปร้องไห้กันไปนะคะ แซ่บมากค่ะ โอเคนะคะ love you guys ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ทำอาหารมาให้ผัดไทยมาให้อาหารแซ่บค่ะดูใต้ตาซิไม่ไหวแล้ว